สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำลูกศิษย์เรียนทบทวนนะครับ ของการตัดผมทรงมอสยาว ซึ่งเป็นทรงพื้นฐานเริ่มต้นเลยนะ ทรงมอสโครงสร้างหรือเชฟของมันในลักษณะโค้งเป็นวงกลมนั่นแหละนะครับ ทรงคนไทยเราจะเรียกว่าเป็นทรงมอสนะครับ ทรงมอสจะแตกต่างกับฟาร่าหรือกับสไลด์ยาวตรงที่ผมด้านบนเนี่ยจะไม่ถูกซอยไล่นะ ตัดให้เสมอกันหมดเลยกับฐานข้างล่าง ข้างบนไม่มีการซอยไล่เลยนะครับ เวลาไดเขาก็จะไดเป็นพวงพวงงุ้มงุ้มงุ้มเป็นพวงพวงมาด้านหน้า คล้ายๆที่เขาดัด volume กันนั่นแหละทรงมอสจะเป็นอย่างนั้นนะ ตอนนี้พอเราแบ่งผม4ส่วนเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะตัดทิ้งเนี่ยเราเสียดายผมหัวหุ่นที่ยาวมากเลย ก็เลยจะใช้โอกาสนี้เนี่ยมาให้นักเรียนได้ทดลองฝึกตัดเทคนิคกรรไกรนะครับ เช่นข้างนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ลูกศิษย์จับท่านี้นะครับ ท่าสไลด์แบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้คือปลายผมที่ถูกสไลด์ด้วยกรรไกรแบบนี้จะออกมาพลิ้วหวานในหนึ่งเทคนิค ในหนึ่งเทคนิคเลยนะ จะหวานพลิ้วเลย เราไม่ต้องเสียเวลามา deep point cutting อะไรให้เสียเวลา ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกแบบนี้ ฝึกไขว้แขนสไลด์แบบนี้ แต่ต้องเป็นกรรไกรโค้งนะถึงจะสวย แบบนี้นะครับ ยืนเฉียงประมาณ 25 องศาแล้วแบบนี้ เห็นไหมลูกเห็นไหมนะ อันนี้จะให้ออกชมเล็กๆน้อยๆนะ บางคนชมบอกทำไมอาจารย์ไม่ให้ดูยาวๆ ดูให้จบไปเลย ขอโทษทีมันใช้เวลานานเพราะผมสอนทีเป็นชั่วโมงนะ จะมีปัญหาในการอัพลง อยากรู้อยากเห็นก็ต้อง <laughs> ติดตามไปเรื่อยๆนะ ส่วนข้างนี้เนี่ยสำหรับคนมือขวาปกตินะ ยืนเฉียงประมาณ 25 องศาจับท่านี้ เห็นไหมรบกวนหนูลองหยิบมาโค้ดใกล้ๆหน่อยก็ได้ลูกให้เห็นกันแบ่งกันดึงกันดึงผมตัดกันตัดจะได้เป็นวิทยาทานความรู้ไปนะให้ดูสั้นๆนะ อันนี้เป็นทรงพื้นฐานหรือว่าการเรียนรู้เบสิกการตัดผมนะลูก อันนี้นักเรียนเขาแบ่งเองลองดูการแบ่งผมนะถ้าแบ่งแบบเนี้ยสุดยอดมากเลยนะ แต่เวลาไปทำงานในร้านบางทีอาจจะดูว่าเสียเวลาในการแบ่งนานไปหน่อยลองมาใกล้ๆดูหน่อยเธอแบ่งผมได้เนียบมากนะเห็นไหมอันนี้นักเรียนเนี่ยเขาเป็นช่างอยู่แล้วนะเขามาเรียนเพิ่มเติมกันนะ พื้นฐานเขาเป็นช่างแล้วเขาก็เป็นสไตลิสต์ด้วยนะ ก็มาเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการตัดซอยผม จะได้มีความรู้เยอะๆหลายๆแขนงนะ ช่างผมเนี่ยมันต้องมีความรู้หลายๆอย่างจะเป็นผลดีกับเรานะอ่ะทีนี้เรามาดูการจับกรรไกรนะ ต้องเป็นกรรไกรโค้งนะครับ <laughs> ต้องเป็นกรรไกรโค้งนะ ต้องเป็นกรรไกรโค้งตัวนี้ จะสไลด์ได้ดีมากเลยนะเนี่ยจะช่วยได้ อาจารย์จะไม่ขายกับคนทั่วไปนะกรรไกรของครูเนี่ย กรรไกรนี้ครูจะขายกับคนที่เข้ามาเรียนเทคนิคกับครูนะ มาเรียนรู้การตัดการจับกรรไกรที่ถูกต้องกับอาจารย์จึงจะขายให้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า นักเรียน ท่านใดเนี่ยหรือท่านใดที่อยากจะ มาเรียนแล้วได้กรรไกร ที่ติดแบรนด์นะ ไม่ต้องมาไม่ต้องสอบถามนะครับที่ติดแบรนด์นะนี่เป็นกรรไกรของครูเองนะครับ คนไหนที่ติดหรูติดแบรนด์นะ ถ้าไม่ติดเรื่องวิชาความรู้ไม่ต้องมาเรียนนะครับไม่ต้องติดต่อมาให้เสียเวลานะ กรรไกรตัวเนี้ยมันได้ประโยชน์เห็นไหม นะแล้วก็ การใช้ประโยชน์ของกรรไกรที่ผมผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็มีผลนะเห็นไหม สไลด์ปุ๊บเนี่ยผมหวานเลยนะครับ เนี่ยผลลัพธ์นะฮะหวานเลย ไม่ต้องเสียเวลามาดิฟมาพอยต์มาจิกมาสไลด์อะไรเพิ่มเติมก็จะได้ปลายผมที่หวาน ส่วนด้านนี้สำหรับคนมือขวานะ มือซ้ายครูก็สอนได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไกรแบบให้ดู น่าเกลียดนะบางคนจะเปลี่ยนไกรทีดูน่าเกลียดดูแล้วไม่สวยงามดูแล้วมันไม่ใช่มือโปรนะ คำว่าเวลาจะเปลี่ยนท่าจับไกรบางคนต้องมาอย่างเงี้ย เห็นไหมต้องมาอย่างเงี้ย มันไม่น่ามองมันไม่มีเสน่ห์นะในการเป็นช่างตัดแบบมืออาชีพไม่มีเสน่ห์ แต่ของครูเนี่ยเดิมเนี่ยข้างขวาครูจับแบบนี้ใช่ไหม พอครูจะเปลี่ยนมาตัดข้างนี้ครูเปลี่ยนอีกข้างแล้วเห็นไหม ครูไม่ต้องใช้ มือข้างซ้ายมาช่วยเลยเห็นไหมเนี่ยสไลด์ อันนี้ที่ดูมันไม่ค่อยลื่นเพราะอะไรรู้ป่ะนักเรียน หัวหุ่นอันเนี้ยไม่ใช่ผมแท้ดีๆนะ และตอนนี้มันแห้งแล้วเห็นไหมดูสไลด์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเป็นผมแท้และสไลด์เปียกเนี่ยมันจะลื่น จะไม่ดึงนะครับ นะเห็นไหม เอาละอันนี้เป็นข้อมูลความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากครูคนนี้นะ หากท่านใดสนใจอยากจะเรียนก็ติดต่อเข้ามานะต้องเน้นโทรนะครับเน้นโทร ค่าครูอาจจะสูงสักนิดนึง แต่เราก็จะให้ความรู้กับคุณอย่างเต็มที่เลยนะ ไม่มีการกักไม่มีการหมกเม็ดนะนักเรียนนะ บางคนบอกไม่จำเป็นหรอกตัดผมสวยก็เป็นละเป็นช่างตัดผมสวยรับเงินก็จบละแต่ผมว่าจำเป็นนะในการที่เราจะเป็นช่างผมที่สมบูรณ์แบบเนี่ย เราต้องฝึก ทุกๆเรื่องเลยนะครับขอฝากไว้นะสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ 0922824426 นะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวนักเรียนมาตัดละ ก็ทำให้เขาดูด้วยแล้วก็ถ่ายกับคุณได้ชมด้วยนะครับ